สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ของรถคันนี้นะผมนะ นี่เมฆตัวนี้นะผมนะ ของ Somersault Cloud นะผมนะ เป็น skin นะครับผมมีชื่อว่า Somersault Cloud Rainbow Cloud นะครับ อืมเป็นเมฆสีชมพูนะผมนะ มาข้างหน้าก็ สวยดีครับผม ข้างเนาะ อืมตรงเอ่อ ตรงปีตรงที่มัน ปิวข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นสีรุ้งนะผมนะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะผม อันเดิมเป็นสีแดงนะผมนะ อันนี้เป็นสีรุ้งก็สวยดีนะผม skin นี้นะ บวกค่า charge time ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะ skin นี้สวยผมรับฟรีนะผมนะ เพื่อนๆแค่ login รับแต้มไม่ครบสิบสี่เปลือกหอยนะผมนะ อ่ะเนี่ยครับผมเพื่อนๆรับ เปลือกหอยตรงนี้นะครับผมนะ ให้ครบสิบสี่หอยผมแล้วเพื่อนๆก็มาแลกเป็นอ่า skin นี้ได้นะผมนะอ่า ซึ่งผมก็แลกมาเรียบร้อยแล้ว นะโอเคผมเราไปดู skin ของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะผมว่าจะสวยขนาดไหนครับผมไปดูกันเลยครับ อ่ะมาครับผมด่านเพนกวินนะ โอ้โหสวยมากเลยครับผมในเกมนะดูดิ คือมันเด่นเลยอะ เทียบกับเมฆเอ่อสีขาวไม่มี skin นี่สีจืดกว่ากันเยอะเลยนะผมนะ เมฆสีนี้มันสดใสกว่านะ เอาโดนทุบโอ้โห โอ้โห advance drift ไม่ติดเมื่อกี้เนี่ย อย่าชนโอ้โหเกือบ คือรถคันนี้ผมอัพด้านขวาสุดนะเพราะว่ามันบวกค่า charge time เยอะผมเล่นง่ายกว่านะ กด อี ซี ยู อ้าวชนนะ หันหน้ารถไม่ตรง อืมสามนะสองสามนะ โอ้สองสี่ นะมาครับผมด่านวินมิลนะ ด่านนี้ด่านสองรอบผมไม่ได้ซ้อมเลยนะด่านนี้ ไม่ค่อยได้เจอ มาครับผมเมฆของเรานะผม โอ้โหโดนเบียด เอ้ยชนโอ้โห อุตส่าห์ตั้งใจแล้วผมนะ อย่าเบียดสิ หันหน้ารถไม่ตรงเอาเมื่อกี้เนี่ย อี ซี ยู ไปโอ้โหไม่ new record นะผม มีจุดพลาดหลายจุดนะ อ่ะมาครับผมในด่าน train station นะ โอ้มอสไตล์ร้อยสิบหกเลยนะ ไป เอ้ย โอ้โห กดดีไม่ติดนะ เอาเลย มาครับผม อุ้ยเกือบนะผมเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ประจำเลยโค้งเนี่ย อือหือ ยังเล่นไม่ชินนะผมคันนี้นะ เนี่ย ยังเล่นไม่ชิน ขนาดผมก็ซ้อมประจำนะคันนี้นะ โอ้โห ไม่ new record อีกแล้ว ไม่เป็นไร สองห้าเหรอ อ่า สองห้าจุดสี่เก้านะผม อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ skin เมฆ เอ่อ คันนี้นะผมนะ คือถามผมก็สวยนะผมนะ สวยมากๆเลยล่ะ เพื่อนๆสำหรับใครสายฟรีที่ เอ่อ login อ่ะ ก็รับก็ได้นะผมนะ เพราะว่าเป็น skin สวยเนาะ skin ที่สวยมากๆเลย ถ้าเทียบกับ เอ่อ ตัวไม่มี skin เนี่ย ผมว่ามี skin สวยกว่านะ เนี่ย นี่ skin สวยกว่านะผมดูดิ แตกต่างกันมากเลยนะผมนะ มี skin กับไม่มี skin นะ ก็เพื่อนๆไปสามารถรับได้นะผมนะ เนี่ยรถผมก็ เปลี่ยนมา up แล้วเนาะ เปลี่ยนเป็นด้านขวานะผมนี่ มา up ด้านขวามันบวกค่า charge time เยอะนะผม มันเล่นง่ายกว่านะ เนี่ยถึงสายกลางมันจะแรงก็เถอะนะผม สายกลางก็แรงนะผม เนี่ย ด้านซ้ายก็แรงนะผมนะ ด้านซ้ายเป็นระยะเวลา nitro นะ ตรงกลางนี่ก็เป็น nitro power นะผม แต่ว่ามันไม่มีค่า charge time เก็บ nitro ไม่ขึ้นนะผมนะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น เล่นด้านขวาแทนนะผม เพราะว่ามันบวก ค่า charge time นะผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นรถสี่จตุรเทพนะผมนะ ซึ่งผมมีสามคันนะผมนะ นี่ก็จะมีคันนี้ Star Ocean Wing นะผม แล้วก็ Earth Cracking Armor นะผมนะ แล้วก็ Inferno Warrior นะผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะผมนะ ก็ไปกดมาแล้วจากกิจกรรมตรงนี้นะผมนะ นี่จากกิจกรรมตรงนี้นะผมนี่ให้ผมมีหนึ่งอันขอ Thunder Divide Guard หน่อย โอ้โหโอเคครับผม โอเคผมได้ Thunder Divide Guard นะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ อ่ะก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม